เคสคูซอเนี่ยเป็นเคสที่ชั้นตาสูงมาก เท่าที่วัดได้ก็ประมาณแบบ 14 มิล ซึ่งถือว่าสูงมากๆ แล้วก็จะเห็นได้ว่าเวลาเขาหลับตาจะเห็นเลยว่ามันรอยเนี้ยมันค่อนข้างสูงมาก แล้วเป็นรอยที่มันพับเข้าไปในเบ้าตา ซึ่งมันเลยทำให้ open your eyes เนี่ยครับมันจะทำให้เบ้าตาเนี่ยมันดูลึกและโบ๋เข้าไป เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องไปจัดการให้ดีด้วย ไม่งั้นเนี่ยตาก็จะไม่เต็ม แล้วก็จะทำให้ตายังดูลึกอยู่ครับ เพราะฉะนั้นลายใหม่ที่หมอจะทำหมอคิดว่าจะทำประมาณแถวๆนี้ประมาณสักเนี่ย5มิลถึง6มิลประมาณนี้ ซึ่งเดี๋ยวเราไปปรับตอนผ่าตัดกันอีกทีหนึ่งนะครับโอเคครับ อันนี้ก็หมอเพิ่งผ่าตัดเสร็จนะครับ ก็ใช้เวลารวมทั้งหมดไป 5 ชั่วโมงเต็มๆนะครับ เคสนี้เนี่ยหมอคิดว่าเป็นหนึ่งในเคสที่ยากที่สุดแล้วนะครับ ตั้งแต่ที่หมอเคยทำผ่าตัดมาเลยเพราะว่าชั้นตาที่คนไข้เขามีเนี่ยมันสูงมากๆนะครับ แล้วหมอต้องพยายามเลาะให้มันต่ำมากๆครับเพื่อทำให้ชั้นมันเล็ก เรื่องเลาะชั้นตาเก่าเนี่ยหมอใช้เวลาไป 3 ชั่วโมงแล้วถือว่าเป็นเคสที่หินและยากมากๆเลยครับ แต่หมอคิดว่านะครับผลลัพธ์ที่ออกมาน่าจะดีมากๆเช่นเดียวกัน แล้วก็รู้สึกว่าทันทีที่ทำผ่าตัดเสร็จก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงเลยว่าตาคนไข้เขาดูโตขึ้นตาสดใสขึ้นแล้วก็ชั้นตาเล็กลงชัดเจน อันนี้จริงๆมันเริ่มบวมแล้วด้วยหมอคิดว่าเดี๋ยวพอรอให้มันยุบอีกนิดนึงมันจะยิ่งดูดีกว่านี้ครับ ก็ถือว่าวันนี้เหนื่อยแต่ว่ามีความสุขครับเพราะว่าเราสามารถที่จะทำผ่าตัดได้สำเร็จตามแผนครับ